เพราะว่าเปิดนิดเดียวแป๊บเดียวก็เสร็จ
ตอนนี้รู้สึกมั่นใจขึ้นค่ะ ตั้งแต่มีกางเกงวิเศษตัวนี้แหละค่ะ
มีกางเกงอย่างเงี้ยทำให้แบบเพิ่มความมั่นใจ
ในการตรวจภายในนะคะ เราเลยได้คิดสโลแกนว่านะคะ เปิดปุ๊บเห็นปีนะคะ ป้ายแป๊บแล้วก็ปิดปั๊บ
ตามสโลแกนของกางเกงนี้สามารถคลายความวิตกกังวล และลดความตึงเครียดของผู้เข้ารับบริการก่อนตรวจลงไปได้มาก และเริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายมากขึ้น ส่งผลให้ผู้หญิงที่จะเข้ารับการตรวจแปปสเมียร์มีจำนวนมากขึ้นกว่าแต่ก่อน
ที่ไปสังเกตดูตอนตรวจเนี่ยบางคนก็ขาสั่นหนีบอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าพยาบาลที่เตรียมคนไข้อยู่ ก็จะรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่คนไข้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีในช่วงการตรวจนะคะ
ผู้หญิงหลายๆจังหวัดหลายๆที่โทรศัพท์มาขอซื้อกางเกงนะคะหลังจากทราบเพราะว่า คือเขารู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันจะปกป้องสิทธิ์ของเขาจริงๆคือมีของส่วนตัวเวลาไปตรวจ
กางเกงวิเศษได้ถูกนำไปเป็นสิ่งกระตุ้นเตือนให้ชาวบ้านในชุมชนเข้ารับการตรวจโดยพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพร้อมกับอาสาสมัครจะลงพื้นที่ไปตามบ้านหรือตามสถานที่ต่างๆที่ผู้คนสามารถมารวมตัวกันได้อย่างสะดวกซึ่งผู้เข้ารับการตรวจจะไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด
แล้วก็ถ้าตรวจสถานที่นอกสถานที่อย่างเงี้ยดีอย่างที่ว่าเราไม่ต้องไปรอคิวก็เลยบอกชวนเพื่อนๆบอกตรวจเถอะ
ไม่เหมือนไปโรงพยาบาลพอไปโรงพยาบาลแล้ว ต้องไปเข้าคิวแล้วเขามีกางเกงวิเศษแล้วไม่อายไม่เหมือนสมัยก่อนแต่ก่อนหมอชวนตรวจก็ไม่กล้าเลยค่ะเพราะอาย
ผู้เข้ารับการตรวจแปปสเมียร์ด้วยการใส่กางเกงวิเศษร้อยละ 90.53 มีความพึงพอใจต่อการใช้กางเกงในระดับสูงโดยเฉพาะความเป็นส่วนตัวที่ไม่ถูกเปิดเผยผู้รับการตรวจจะได้รับการพิทักษ์สิทธิ์คงไว้ซึ่งความเป็นส่วนตัวเพราะกางเกงได้ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษโดยจะเจาะเป้ากางเกงให้กว้างพอเหมาะและมีผ้าผืนสี่เหลี่ยมปิดไว้ด้านหน้าและอ้อมไปติดกับซิปวิทยาศาสตร์ทางด้านหลังเพื่อให้สามารถเปิดผืนผ้านี้ได้ทันทีเมื่อทำการตรวจ
ส่วนที่ต้องตรวจ คัดกรองมะเร็งปากมดลูกตรงนี้มันต้องมิดชิดนะคะก็คือสิทธิของเขาที่จะต้องได้รับการปกปิดตรงส่วนนี้กางเกงตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยแสดงให้เห็นว่านี่คือเครื่องมือในการปกป้องพิทักษ์สิทธิ์ให้คนไข้ค่ะโดยที่ไม่ต้องรอให้คนไข้มาร้องขอให้เราทำ
มะเร็งปากมดลูกจะปรากฏอาการเมื่อรุนแรงแล้ว แล้วก็คือการรักษาก็จะทำได้เพียงบรรเทานะคะ อยากให้ทุกคนหันมาสนใจดูแลส่งเสริมสุขภาพนะคะ การตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้กางเกงวิเศษก็ได้ อาจจะใช้ผ้าถุงก็ได้นะคะ แล้วแต่ความพร้อมหรือความต้องการของคุณผู้หญิง
ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องทำกางเกงตัวนี้ก็เหมือนช่วยสร้างบรรยากาศส่วนหนึ่งที่อยากจะให้เกิดในตรงนี้ค่ะ
ถ้าหากเราเจอครั้งแรกเรายังมีโอกาสเราได้อยู่กับคนที่เรารัก แต่ถ้าหากเราไม่ไปตรวจเป็นอะไรไปเลยเงี้ยลูกเต้าเราจะเสียใจ
มีพี่สะใภ้อยู่ตอนนั้นนี่ไปตรวจแล้วก็ มาชวนเขาเขาก็ไม่ไป เขาบอกอายบอกอายประเดี๋ยวเดียวเองอายแล้ว พอตรวจแล้วจะสบายเขาก็ไม่เชื่อผลที่สุดก็เป็นมะเร็งค่ะแต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วด้วยและลูกก็ยังเล็กๆอยู่
ด้วยวัฒนธรรมและวิถีแห่งความเป็นไทยที่ถูกปลูกฝังมา อาจเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวงในการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกสำหรับสตรีไทย แต่เพื่อสุขภาวะที่ดี การเข้ารับการตรวจด้วยการใส่กางเกงวิเศษ อาจเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คุณรอดพ้นจากโรคร้ายได้ และมีชีวิตอยู่กับลูกหลานต่อไปอีกยาวนาน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
นี่คือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งในชุมชน และเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อ 4 ปีที่แล้ว
ทุกคนนะครับหมดตัวเป็นหนี้สินตามมา ครับก็เกิดความเครียด กันทุกครัวเรือนครับการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นในชุมชน
ต่างคนก็ต่างโทษกัน ชาวนาก็ว่าพวกเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาก็ว่าชาวนา
เราเสียหายไป1.5 ล้าน จนทุกวันนี้เราก็ยังใช้หนี้ไม่หมดนะคะ
ประเด็นสำคัญของความขัดแย้ง คือปัญหาน้ำเน่าในแม่น้ำปราจีนบุรี ที่เกิดจากการระบายน้ำของประตูน้ำคลองสารพี ซึ่งกรมควบคุมมลพิษตรวจสอบพบว่าน้ำที่ระบายออกมาจากประตูน้ำนี้ มีปริมาณออกซิเจนละลายในแม่น้ำเกือบเป็นศูนย์ เป็นเหตุให้ปลาและสัตว์น้ำต่างๆ รวมถึงปลากระชังของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอบ้านสร้าง และชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงลอยขึ้นมาตายเป็นจำนวนมาก
เวลาน้ำเสียเนี่ยคือบริเวณท้ายน้ำเนี่ยของปราจีนเนี่ยนะคะตั้งแต่อำเภอเมืองลงไปเนี่ยถึงอำเภอบ้านสร้างเนี่ยเขาใช้แม่น้ำเนี่ยในการทำผลิตประปา ในช่วงที่น้ำเสียเนี่ยเขาบริโภคน้ำไม่ได้เลย กระทบโดยตรงคือ เรื่องของกายและเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยโหรุนแรงมาก
เหตุการณ์ช่วงไหนสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็มาวางแผนในการแก้ไขปัญหา
ด้วยเหตุนี้ โครงการแม่น้ำสุขภาพดีที่ปราจีนบุรีจึงเกิดขึ้น จากความร่วมมือของศูนย์พัฒนากิจกรรมภาคพลเมืองปราจีนบุรี ร่วมกับภาคีประชาคมลุ่มน้ำปราจีนบุรี ที่ต้องการพลิกฟื้น คืนชีวิตให้แหล่งน้ำสำคัญของชาวปราจีนบุรี อีกทั้งยังมอบภารกิจในการติดตามตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อม โดยให้ประชาชนในพื้นที่เข้ามามีส่วนร่วมเพื่อทำให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น ภายใต้การสนับสนุนของสสส.
ซึ่งในเดือนธันวาคม 2552 ที่ผ่านมานี้ สสส ได้จัดสัญจรลงพื้นที่เพื่อติดตามงาน และศึกษาการทำงานของหน่วยพิทักษ์ลำน้ำปราจีน
เราได้เงินจากสสสมาช่วยไม่ใช่แค่ซื้อเครื่องมือตรวจวัดคุณภาพน้ำให้ชาวบ้านอย่างเดียวเพราะนั้นเนี่ยตัวสสสเองเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาช่วยหนุนเสริมตรงนี้ค่ะในส่วนที่มันเป็นช่องว่างระหว่างรัฐกับประชาชนแล้วก็ทำให้ปัญหามันถูกคลี่คลาย
การสัญจรครั้งนี้นอกจากจะได้เจาะลึกถึงปัญหาของลำน้ำปราจีนแล้ว ยังได้เยี่ยมชมจุดตรวจวัดคุณภาพน้ำและวิธีการตรวจวัดค่าคุณภาพของแม่น้ำเพื่อให้ได้ชุดข้อมูลที่ใช้ยืนยันสภาพน้ำและนำไปสู่การวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่ทำให้น้ำเสีย และการปลูกข้าวแบบใหม่ที่ลดการใช้น้ำแต่ให้ผลผลิตมาก ด้วยวิธีโยนกล้า
โยนกล้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นระยะ การทำนาที่ สั้นคือมีการเพาะกล้าไว้เนี่ยแล้วการเตรียมที่การเตรียมดินอะไรเนี่ยมันจะมีเวลาในการเตรียมดินเยอะ การเผาฟางจะลดการเผาฟางลงไปแล้วก็มันก็จะช่วยในการประหยัดน้ำ
3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่หลังๆเราเริ่มเอากระบวนการแก้ปัญหาแบบกระบวนการมีส่วนร่วมเข้ามาเนี่ยนะฮะก็เราได้รับความสำเร็จในระดับหนึ่งก็คือไม่มีปัญหาปลาในแม่น้ำปราจีนบุรีเกิดการลอยหัวและตายปลากระชังก็ไม่ได้รับผลกระทบเกษตรกรก็เก็บเกี่ยวข้าวได้ตามระยะเวลา ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นแนวทางแล้วที่จะนำไปสู่การ บูรณาการหรือบริหารจัดการในเรื่องของการระบายน้ำหรือการจัดการในเรื่องนี้อย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืน
เราอาจจะอดข้าวได้แต่เราอดน้ำไม่ได้ แล้ววันนี้แม่น้ำเรากำลังป่วย ถ้าพวกเราไม่มาช่วยรักษาเนี่ย เราไม่รักษาเขา เราก็ จะใช้เขาไม่ได้อีกแล้ว แล้วเราจะอยู่ยังไง
จากจุดตัดระหว่างความขัดแย้งกับความสูญเสีย กลายเป็นบทเรียนราคาแพง ที่ก่อให้เกิดการหันหน้ามาจัดการน้ำร่วมกัน เกิดระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำแบบผสมผสาน และเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชน จนได้แม่น้ำปราจีนที่ใสสะอาดกลับคืนมา พร้อมๆกับความตระหนักว่าน้ำคือชีวิต
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ไม้กวาดทางมะพร้าวไม่ได้เป็นพาหนะของแม่มดในเทพนิยายเท่านั้น เป็นที่ทราบกันดีว่าไม้กวาดทางมะพร้าวคืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาด แต่สำหรับบ้านบุไทย ตำบลห้วยยาง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านที่นี่ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวเป็นอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย ในวันศุกร์ทุกสัปดาห์หรือวันที่ง่ายต่อการรวมตัวกันของชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่จะออกมาร่วมกันออกกำลังกาย ประยุกต์ท่าจากการออกกำลังด้วยไม้พลอง มาเป็นการใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวแทน เคลื่อนไหวไปมาตามแรงกำลังและความสามารถของแต่ละบุคคล
เห็นทางโครงการของสทศนะครับที่ โฆษณานะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายต่างๆมีการเต้นแอโรบิกนะครับแต่ผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถที่จะเต้นแอโรบิกได้เห็น แม่ใหญ่หนึ่งนะครับกวาด ถนนหรือกวาดบ้านไปเนี่ยเอาไม้กวาดเนี่ยมายืดเส้นยืดสาย
การออกกำลังกายเนาะ อันแต่กี้มันก็มีแต่คนหนุ่มออก บัดนี้ก็เป็นแบบเต้นแอโรบิกอิหยังไปจั่งซี้บัดนี้ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากออกเพิ่นว่าเพิ่นก็เต้นบ่ไหวก็เลยเอาไม้กวาดมาเฮ็ดลองเบิ่งสิได้กวาดถนนไปพร้อมผู้เฒ่าก็เลยติดใจตั่ว ติดใจก็เลยว่าพาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
หลังจากการออกกำลังกายแล้ว ไม้กวาดทางมะพร้าวก็จะกลายมาเป็นอุปกรณ์ในการทำความสะอาดเช่นเดิม เพราะนักกีฬาสูงวัยเหล่านี้จะกวาดพื้นบริเวณหมู่บ้านเพื่อทำความสะอาดชุมชน เป็นการสร้างความสามัคคีและสร้างสุขภาวะที่ดีไปพร้อมๆกัน
มันก็มีเบาตนเบาตัวอยู่ค่ะเพราะว่าก็ไปง่ายมาง่าย แล้วก็เรื่องเหน็ดเหนื่อยก็บ่ค่อยบ่เหนื่อยเท่าใดจั่งซี้นะถ้าเราบ่ได้ออกมันเป็นหนักตัวเป็นปวดหั้นปวดนี่
บ้านบุไทย หมู่บ้านที่ถูกมองข้าม เฉียดไกลจากความเจริญ แต่กลับสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียง ชาวบ้านปลูกผักสวนครัวแบบไร้สารพิษในกระถางยางรถยนต์ เป็นไม้ประดับหน้าบ้าน หรือปลูกไว้ใช้ประกอบอาหาร หากมีมากพอก็แจกจ่ายกันไป ได้ทั้งภูมิทัศน์ที่งดงามและช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนจากการซื้อผักมาทำอาหาร
แต่เดิมเนี่ยสุขภาพดีตามวิถีชีวิตของเขาพอพักหลังๆนะเริ่มมีสารเคมีเข้ามา พวก ยาฉีดพืช ผักต่างๆนะครับหรือปุ๋ยต่างๆตอนนี้กำลังแก้ไขอยู่ก็คือพยายามที่จะให้ชุมชนเนี่ยครับกลับมาเหมือนอย่างเดิม
คือหมู่บ้านผมเป็นหมู่บ้านอิ่มหนำรู้จักปลูกอยู่ปลูกกินนะครับหลายๆหน่วยงานเขาเข้ามาดู นะครับจนหมู่บ้านใกล้เคียงเขาก็เอาไปเป็นต้นแบบ
จากสูงสุดคืนสู่สามัญ คนที่นี่เริ่มหันมาใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆ โดยยึดทิศทางเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีและอยู่ได้ แต่ไม่ต้องร่ำรวย ศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้านในชุมชนจะเกิดขึ้น โดยการสนับสนุนจากสสส.
ที่สสส.ให้การสนับสนุนก็จะมีให้ชุมชนนะครับได้เสนอแผนเข้าไปเพื่อขอรับ ทุนสนับสนุน แล้วก็จัดเวทีแลกเปลี่ยน นะครับแลกเปลี่ยนแล้วก็ได้ดูสิ่งที่ จุดที่ดีนะครับแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้
ผมว่าเดินตามรอยพระราชดำริครับเพราะว่ามันมีภูมิคุ้มกันมากกว่า มีเหตุมีผล เรื่องใช่ก็ประหยัดต้นทุนไม่ฟุ่มเฟือยไม่มีจน มีรถฟ้าหรอกครับ มีอยู่แค่พออยู่พอกินก็อยู่ได้แล้วครับผม แล้วก็ไม่ใช่สารเคมีด้วย เจ็บกินจับกินได้เลยครับ ไม่กลัวว่าจะมีสารเคมีครับผม
เกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษของศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ มีทั้งการปลูกข้าวแบบใหม่ ใช้เมล็ดเดียวที่ให้ผลผลิตมากกว่า ปลูกพืชผักสวนครัว ผลไม้ สมุนไพรต่างๆ เลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู และขุดบ่อปลา พึ่งพิงธรรมชาติและพึ่งพาอาศัยน้ำใจของเพื่อนบ้าน เพียงเท่านี้ก็ส่งผลให้สุขภาวะทางร่างกายและจิตใจดีขึ้น อยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อน ดำเนินชีวิตอยู่บนครรลองแห่งวิถีธรรม ซึ่งถือเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ในภาวะข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ เรื่องปากท้องกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจระดับประเทศที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล และไร้ความสุขในชีวิต โดยเฉพาะเกษตรกรไทยที่มักมีหนี้สินติดพ่วงมากับผลผลิต ยายไข่ อดีตคนเคยทุกข์ วันนี้ได้หลุดพ้นจากค่าใช้จ่ายเรื่องปากท้องกว่าแสนบาทต่อปี ค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี ค่าใช้จ่ายที่เคยสร้างความทุกข์ให้กับยาย ได้ถูกปลดเปลื้องไปด้วยการปฏิบัติตามโครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน ซึ่งต่อยอดมาจากโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยวิถีพุทธ โดยการริเริ่มของพระมหาสุภาพ พุทธวิริโย เจ้าอาวาสวัดป่านาคำ ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.
ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ขึ้นรูปเรื่อง บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยวิถีพุทธสสส มาช่วยในเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ การ ขับเคลื่อนวิธีการบำบัดแนววิถีพุทธช่วยร้อยเครือข่ายพระสงฆ์แล้วก็ช่วยเป็นแรงกระตุ้น ในเบื้องต้นที่ทำให้กระบวนการบำบัดฟื้นฟูสามารถเดินไปได้หรือจะว่าจริงๆก็คือหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนของวัดป่านาคำของศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยต่อยอดมาจากงานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดซึ่งสสสเนี่ยถือว่าเป็นพลังที่สำคัญในการช่วยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในเบื้องต้นได้ดีมาก
เพิ่นมาแนะนำที่แรกก็บ่สนใจเด้อค่ะบ่สนใจค่ะ โอ้เฮ็ดให้มันสิได้กินบ่ใส่ปุ๋ยสันว่าน่ะ เฮ็ดให้มันสิได้กินพันหามาเฮ็ดอะค่ะโอ้ได้ค่ะข้าวก็งามค่ะข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะตั้งแต่ปี47มันก็ได้6ปีเนาะค่ะบ่ได้ใส่เลยปลูกผักก็บ่ใส่สารเคมีค่ะ ปลูกเองปลูกกินเฮ็ดกินเอง
โครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน เป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือน โดยการปลูกพืชหลายอย่างเหมือนกับการทำสวนทำไร่แบบผสม แต่ต้องมีไม้ยืนต้นหนึ่งชนิด พืชทุกอย่างที่ปลูกจะมีประโยชน์ ชาวบ้านสามารถนำมาใช้สอยและกินได้ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้คำนิยามว่า เหลือกินไว้แจก เหลือแจกไว้ขาย
แปลงหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนนั้น ตัวพระเอกจริงๆสุดท้ายก็คือต้นไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้นตรงนี้ล่ะจะเป็นบำนาญชีวิตให้กับเขา เป็นมรดกตกทอดให้แก่ลูกหลาน
เขากินแล้วเนาะค่ะคันเหลือแก่พี่แก่น้องคันมันยังก็เอาไปขายก็ได้ค่ะตั้งแต่เฮ็ดเกษตรหนึ่งไร่มาเนี่ยค่ะบ่อึดกินเลยค่ะบ่อึด บ่ทุกข์ค่ะตะกี้ทุกข์ คุมื้อนี้บ่ทุกข์มีความสุขมากมากเลยทีนี้
ความสำเร็จของยายไข่จึงเปรียบเสมือนกับโดมิโนตัวแรกที่ผลักดันให้เกิดการเรียนรู้จากต้นแบบ องค์ความรู้ของยายไข่ถูกถ่ายทอดไปยังคนอื่นๆในตำบล ส่งผลให้โครงการถูกขับเคลื่อนและก่อเกิดโครงการอื่นๆเพื่อชุมชนอีกมากมาย โดยเฉพาะโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยจุมจัง โดยเกษตรอินทรีย์สู่สังคมสุขภาวะที่ยั่งยืน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ลำห้วยจุมจัง และดึงเอาวิถีเกษตรอินทรีย์กลับคืนสู่ชุมชนอีกครั้ง โดยการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพแทนการพึ่งพิงสารเคมี
เมื่อ 10 ปี 20 ปีที่แล้วนะครับ ลำห้วยจุมจังนี่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็น พืชสัตว์อาหาร กบเขียดอย่างนี้เนี่ยปลา อย่างนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ปรากฏว่า สิ่งเหล่านี้มันจะหายไปจากลำห้วยจุมจังโครงการพัฒนา ลุ่มน้ำห้วยจุมจังสู่เกษตรอินทรีย์นะครับก็คือสสสเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมคือได้เข้ามา ใช้งบประมาณลงมางบประมาณ 200,000 นะครับตัวนี้ลงมา
จุมจังโมเดล ต้นแบบของการอยู่อย่างพอเพียง คือความสำเร็จของโครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชน มุ่งมั่นร่วมกันสร้าง ให้พื้นดินแห่งนี้เป็นพื้นที่ผลิตอาหารปลอดภัย และคืนพื้นที่ป่าให้แผ่นดิน เป็นบำนาญชีวิตให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์ สร้างความสุขให้กับชีวิตได้อย่างยั่งยืน และเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า อยู่อย่างพอเพียงไม่ยากไม่จน
สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
สุเทพโสพลสวัสดิ์เป็นหนึ่งในผู้สูงอายุที่เคยท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตจากการเป็นเนื้องอกที่ปลายลำไส้ใหญ่และต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้ญาติไร้ที่พึ่ง วันนี้ความเจ็บปวดทางกายและความเจ็บป่วยทางใจมาลายหายไปด้วยกำลังใจจากเพื่อน
ปฏิคหายะสัพพสัมปติติราชกชาติกาเท
ที่มันท้อแท้มันใจไม่มี เขาคนอื่นก็ไปเราไปป่วยไปผ่าตัดนี่มีตัวคนเดียวมาช่วยเหลือตัวเอง ออกมารักษาตัวอะไรนี่ก็ได้กำลังใจ จากเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเนี่ยนะ มาแนะนำมั่งอะไรอะไรมั่งแล้วก็มีกำลังใจดีขึ้น ที่ให้กำลังใจผมทุกวันทุกวันเนี่ย ทำให้ชีวิตผมต่อสู้ ไม่คิดอะไร
เพื่อนช่วยเพื่อนคือชื่อโครงการอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างสสส.กับสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเสริมสร้างสุขภาพกายสุขภาพจิตให้กับผู้สูงอายุที่ต้องอยู่คนเดียวเจ็บป่วยมีโรคเรื้อรัง หรือผู้สูงอายุที่พิการขาดผู้ดูแลและถูกละเลยไม่สามารถร่วมกิจกรรมในชมรมผู้สูงอายุเช่นคนอื่นๆได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
สสสเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่สนับสนุนทางด้านการเงิน ผู้ใดที่ทำงานทำโครงการ ที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้สูงอายุจะต้องส่งมาให้ที่สภาผู้สูงอายุพิจารณาโครงการนั้น และเป็นผู้ที่ทำสัญญากับผู้ที่ ขอรับการสนับสนุนโครงการแทนสสส.
ชมรมผู้สูงอายุที่ได้รับงบประมาณไปจะต้องมีองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลลง